ช่วง inforlife
พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหลวงพ่ออู่ทองณพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเขาทำเทียมอำเภออู่ทองพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเขาทำเทียมและภูผามังกรบินเขตโบราณสถานเมืองอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเขตพื้นที่ที่กรมศิลปากรยืนยันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิและหลักฐานทางโบราณคดีที่มีข้อพิสูจน์ว่าพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดียพระองค์ทรงพระธรรมทูตออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา9สาย สายที่8ทรงส่งพระโสนะและพระอุตตรเถระเข้ามาดินแดนสุวรรณภูมิเมื่อต้นพุทธศตวรรษที่3ซึ่งปรากฏร่องรอยพระพุทธศาสนาในอู่ทองพระเจ้าอโศกยังสร้างวัดวาอารามไว้มากมายอย่างวัดปุษยคีรีสังฆารามในแคว้นกลิงคะเป็นต้นพอดีชื่อมาพ้องกับจารึกปุษยคีรีดังหลักฐานจารึกศิลาปุษยคีรีและธรรมจักรบนยอดเสาอโศกที่บริเวณภูเขาใกล้กับวัดเขาทำเทียมใกล้ๆกับที่สลักพระอาจเป็นได้ว่าชื่อจารึกมาจากพระธรรมทูตทั้งสองนำชื่อบ้านนำเมืองของท่านมาสลักไว้ก็อาจเป็นได้การก่อสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อใช้เป็นอุทยานทางพระพุทธศาสนาและให้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดสุพรรณบุรีการออกแบบพระพุทธรูปที่จะใช้แกะสลักบนหน้าผาของเขาทำเทียมโดยจะให้เป็นพระพุทธรูปที่มีรอยนูนเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามพระพุทธรูปองค์นี้นอกจากมีความสวยงามแล้วยังเป็นประธานและเป็นหัวใจหลักของอุทยานทางพระพุทธศาสนาแห่งนี้สำหรับหน้าผาโดยรอบจะเป็นภาพแกะสลักเรื่องราวสำคัญทางพระพุทธศาสนาให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้
หลังจากชมรายการ inforlife TV กันไปแล้วหลังปีใหม่นี้ผมก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น ร่วมสนุกกันเลยดีกว่าร่วมสนุกกันกับ การจับฉลากของรางวัลสมนาคุณให้กับลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมกับเรากับ inforlife ของเราของรางวัลที่เราจะมาทำมาร่วมสนุกกันครั้งนี้นะครับก็ติดตามมาได้ครับเข้าไปเล่นในเพจ inforlife ของเราตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปเลยทีเดียวทั้งเดือนเลยที่เราจะมีของรางวัลแจกให้สำหรับท่านผู้ชมที่เล่นไปแล้วนะครับคำว่าเล่นไปแล้วเราไม่ได้ตัดสิทธิ์ท่านในทุกๆวันนะครับท่านสามารถมาเล่นกับเราได้ทุกวันเพียงแต่ว่าคุณต้องติดตามกับเรา inforlife ของเรานั้นจะมี รายละเอียดอะไรให้ท่านเล่นแต่ละวัน เรียกได้ว่าเล่นไม่จำกัดช่วงเวลากันเลยทีเดียวแจกไม่จำกัดวันกัน ทุกท่านอยากเล่นทุกวันก็เข้ามาทุกวัน ผมก็จะมีให้ทุกวันจะมากจะน้อยแล้วแต่ท่านจะเล่นเข้ามา ส่วนครั้งนี้สัปดาห์นี้ inforlife ของเราก็ เป็นของหลังปีใหม่กันอยู่หลายๆท่านก็เรียกว่า ยังสนุกกับปีใหม่อยู่แต่หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ไปไหนเลยก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีส่วนผมนั้นก็เรียกได้ว่าไม่อยากออกไปไหนก็ save ตัวเองให้มากที่สุดการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่มีใครจะมาระวังโควิด -19 ให้เราได้ inforlife TV สัปดาห์หน้าจะมีอะไรกาก้านวิญญาศรีจะพาท่านไปชมอะไร หรือว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมจะต้องตามเราไปชมกันครับกับ inforlife TV